สมัยย่าเขาจะเป็นพวกหาบเร่ของลอยมากกว่า ประมาณไม่เกิน 10 เมนู ขึ้นห้องเราก็อาศัยเราชำนาญแล้วเราก็เพิ่มเติมพวกเมนูกับข้าวมาเองก็ 30-40 เมนู มีพวกผัดเผ็ดปลาดุก ผัดเผ็ดกบ แล้วก็พวกปลาไหล แกงเขียวหวานเนื้อ แกงเขียวหวานปลากราย ทอดมันปลากราย ไก่คั่วเกลือ จะเป็นเมนูที่ว่าลูกค้ามาแล้วจะต้องสั่ง จะเป็นปลาดุกกับผัดเผ็ดกบสองอย่างนี้คือขาดไม่ได้ ถ้าขาดแล้วถ้ามาไม่ได้เขาก็จะไม่ซื้ออย่างอื่นเลย หลักใหญ่ๆเขาจะมา2อย่างนี้ก่อน อาหารป่าอย่างเงี้ย คนบางคนเริ่มติดอ่ะ จะเป็นพวกปลากระเบน ปลาคังผัดชาอะไรพวกเนี้ย เป็นกระเบนที่เขาย่างแล้ว แล้วเราจะมาผัด มันจะไม่เหม็นโอ่งไม่อะไร แล้วเราจะเน้นเจ้าที่ว่าจะไม่มีกลิ่นแบบนั้น เราไปตลาดเองทุกวันมันจะได้กับข้าวที่ร้อนๆตลอดเวลา คือรสชาติเราพยายามให้อยู่คงที่มากที่สุด รสชาติจัดอร่อย ใช่ เรามีให้เลือกเยอะ
ตั้งแต่
คือเรามีกับข้าวหลายเมนูให้เลือก คือไม่เผ็ดก็มี
อ่า
เผ็ดก็มีกลางก็มี
อ่า
ก็มาตรฐานถ้าราดปกติอย่างเดียวเราก็ 30 ถ้าเป็นพวกเมนูที่เป็นเมนูที่ว่าแพงขึ้นมานิดนึงอ่ะก็จะ 40 บาท แต่ถ้าปกติธรรมดาก็ 30 2 อย่างก็ 45 บาท
เมนูที่แพงขึ้นมานี่คืออะไรบ้าง
ก็จะมีพวกกบผัดเนื้อ ผัดปลากระเบนปลาไหลอะไรพวกนี้จะเป็นอาหารป่าจะแพงขึ้นมาแค่
อ่า
10 บาท กับข้าวถ้วยละ 50 บาท ข้าวแกงบ้านผู้ใหญ่ลี หลังวังเจริญกรุงซอย 6 นะครับ กับข้าวออกประมาณ 5:30 ก็ปิดประมาณ 2:30 ถึง 3 โมงครับ อย่าลืมแวะทานได้นะครับ เจ้าเดิมสูตรดั้งเดิมแต่อร่อยกว่าเดิมนะครับ